ช่วงของดีบอกต่อ คลิปนี้อยู่ด้วยกันกับยาสีฟันเดนทิสเต้แพ็คสุดคุ้ม 3 ชิ้น ยาสีฟันออริจินอล 160 กรัม เดนทิสเต้ฟันขาว ลดคราบพลัค ลมหายใจหอมสดชื่น เดนทิสเต้ค่ะ ยาสีฟันที่ช่วยให้ฟันขาวเป็นประกายใน 2 สัปดาห์ ด้วยเทคโนโลยีซีอะพาไทด์หรือเทคโนโลยี HAP ซึ่ง HAP ค่ะเป็นสารที่มีโครงสร้างละเอียดและมีขนาดเล็ก ทำให้สามารถเข้าไปเติมเต็มเนื้อฟัน ตลอดจนช่วยขจัดสิ่งสกปรกให้หลุดออกมาจากเนื้อฟัน ฟันจึงมีสุขภาพที่แข็งแรงและขาวเป็นประกายนั่นเองค่ะ ซึ่งนอกจากนี้ค่ะคุณผู้ชมคะยาสีฟันยังมีส่วนประกอบของไพลธรรมชาติถึง 14 ชนิดที่คอยช่วยเสริมการต่อต้านคราบฟันที่เหลืองแล้วก็หมอง ส่งผลให้กระบวนการพัฒนาฟันขาวของยาสีฟัน มีประสิทธิภาพที่สมบูรณ์แบบมากยิ่งขึ้นอีกด้วย มีฟันขาวสะอาด ลมหายใจหอมสดชื่น กดสั่งสินค้าได้ที่ตะกร้าหน้าคลิปได้เลยค่ะ ยาสีฟันเดนทิสเต้ดูแลช่องปากของคุณนะคะ